คำถามจากทางบ้าน สอนวิธีต้องกรอกชื่อหรือรหัส ถึงจะมีชื่อเราหรือคะแนนขึ้นมาหน่อยครับ ทำยังไงไปดูกันเลยครับ ตัวอย่างที่ 1 ผมจะใช้ฟังก์ชัน filter อันดับแรกนะครับ เราต้องสร้าง list ขึ้นมาก่อน ไปที่ Data เลือก Data Validation ตรงนี้เราเลือก list อันนี้ผมจะคลุมที่ชื่อนะครับ ต่อไปทำการคัดลอก พิมพ์เท่ากับ filter คลุมข้อมูลทั้งหมด คอมมา ต่อไปจะคลุมที่ชื่อ เท่ากับ Enter ตัวอย่างต่อไปผมจะใช้ xlookup พิมพ์เท่ากับ xlookup คลิกข้อมูลที่ต้องการ คอมมา ต่อไปเราจะไปคลุมตรงชื่อ ถ้าเราต้องการข้อมูลทั้งหมดเลยตั้งแต่รหัส ชื่อและคะแนน แล้วก็คลุมทั้งหมดเลยครับ Enter หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับ